ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราอยู่กันกับคลิปของชาวธาตุลมนะคะ ได้แก่ชาวราศีกุมภ์ ตุลย์ เมถุนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า ชาวราศีกุมภ์ ตุลย์ เมถุนนะ ในหัวข้อที่ว่า คนที่คุณนึกถึงอยู่นะคะ ตอนนี้เนี่ยที่เขาไม่มีคุณเขารู้สึกยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลย ชาวราศีกุมภ์ ตุลย์ เมถุน ขอดูพลังงานของคุณก่อนเลยนะคะ เป็นพลังงานภาพรวมนะคะ เพื่อนๆก็รับฟังเป็นแนวทางได้นะ The High Priestess นะคะ มีไพ่8เหรียญแล้วก็ The Dreamer นะคะ ชาวราศีกุมภ์ ตุลย์ เมถุนในช่วงนี้นะ เรามองว่า ตัวคุณนะคะกำลังเริ่มต้นหรือมีความเชื่อกับอะไรบางอย่างอยู่ เหมือนมีเป้าหมายมีความฝันนะคะ ที่อยากจะทำให้สำเร็จ แล้วก็กำลังลงมือทำมีการโฟกัสนะคะ ไปที่การงานการเงินหรือว่าเรื่องราวที่คุณสนใจ อาจจะเป็นในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์หรือว่า ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ได้เนาะซึ่งเรารู้สึกว่าคุณจะลงรายละเอียดหรือว่า ทำการศึกษาให้มากขึ้นนะคะแล้วถ้าหลายๆคนเนี่ยในเรื่องราวของการเงินการงานเรามองว่าคุณอาจจะศึกษาข้อมูลนะคะ แล้วก็อยู่ในช่วงที่กำลัง เรียกว่าโฟกัสกับสิ่งตรงนี้แบบมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในช่วงเวลานี้หลายคนก็อาจจะรู้สึกว่าถ้าเกิดในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์น่ะมันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะไม่กล้าที่จะหวังหรือว่ารู้สึกว่ามันอาจจะ ไม่เป็นไปอย่างที่คุณคิด คุณก็อาจจะรู้สึกว่าขออยู่ในจุดที่คุณโอเคดีกว่านะคะ หลายคนเนี่ยก็เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองเนาะที่เรามีความคิดความรู้สึกอยู่นะคะ ต้องบอกว่าบางสถานการณ์อาจจะเป็นในเรื่องราวของ ใครที่ มีมากกว่า2คนก็ได้อาจจะเป็นสถานการณ์3คนอะไรแบบนี้หรือรักสามเศร้าหรือเป็นอะไรที่มันปิดบังซ่อนเร้นแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นแค่บางสถานการณ์นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ มาเริ่มกันเลยนะจ๊ะ ความรู้สึกของเขานะที่คุณนึกถึงนะคะ ตอนนี้นะ ตอนที่เขาไม่มีคุณเนี่ยเขารู้สึกยังไงมันขออนุญาตดูหน่อยนะคะ ตอนที่เขาไม่มีชาวราศีกุมภ์ ตุลย์ เมถุนเนี่ยรู้สึกยังไงนะ คนที่คุณนึกถึงมีไพ่8ไม้เท้า มีไพ่ The Hermit นะคะ แล้วก็10ดาบนะ ตัวเขาก็หนักหน่วงเอาการอยู่เหมือนกันค่ะ ในเรื่องราวของความคิดความรู้สึก แม้ว่ารู้สึกว่าปัญหาอะไรหลายอย่างมันจะเบรก มันจะจบด้วยการที่เราไม่มีกันเนี่ย แต่ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เขาต้องฟื้นฟูตัวเองมากๆเลยนะคะ10ดาบที่ผ่านมามันหนักมันหน่วงมากๆ ตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่า คิดวกคิดวนหรือว่าเอาความรู้สึกนี้ออกไปจากความรู้สึกไม่ได้เหมือนกัน ถามว่าตัวเขาเป็นยังไง10ดาบขึ้นมาแบบนี้เราก็มองว่าหลายๆคนน่าจะกำลังที่แบบ คิดมากคิดหนักแล้วก็รู้สึกว่า บางทีอาจจะทำให้แบบล้มป่วยหรือว่ามีความรู้สึกที่ใช้ชีวิตได้ไม่มีประสิทธิภาพเหมือนเดิมในการใช้ชีวิตประจำวันในการนอนหรือว่าในการทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งมองว่ามันเป็นอะไรที่หนักหน่วงในเรื่องของความรู้สึกมากๆเหมือนกันนะ ซึ่งอาจจะส่งผลต่อสุขภาพได้นะคะ ตัวเขาในช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เก็บตัวหรือว่ามีเวลาให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้น มีไพ่ The Hermit ขึ้นมาแล้วก็รู้สึกเหมือนเป็นอะไรที่ตัวเขาค่อนข้างที่จะ ทุ่มเทกับอะไรบางอย่าง หรืออาจหลายๆคนนะ ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ในการศึกษาต่อเรียนต่อในเรื่องราวที่มีความสนใจเพื่อให้เกิดความลงลึกในเรื่องนั้นๆมากขึ้นนะคะ คือเป็นช่วงเวลาที่ดูแลตัวเองแบบ พยายามที่จะโฟกัสที่ตัวเองมากๆเลย คือใช้พื้นที่ส่วนตัวให้กับตัวเองอย่างเต็มที่หลายๆคนเรียกว่ามีโลกส่วนตัวสูงมากๆเลยนะคะ ในช่วงเวลานี้สำหรับตัวเขานะ แล้วก็ตอนที่เขาไม่มีคุณเนี่ยถามว่าเขาพยายามทำอะไรหลายๆอย่างมากๆ multitasking นะคะ ทำหลายๆอย่างในขณะเดียวกัน หรือว่าพยายามที่จะเร่งความรู้สึกเนี่ยให้มันผ่านไปอย่างรวดเร็ว หรือพยายามหาอะไรใหม่ๆนะคะ อยากที่จะ communication อยากที่จะมีการสื่อสาร หรือว่าอยากที่จะ มีการเชื่อมต่ออะไรกับคุณด้วยเหมือนกันนะ ในช่วงเวลานี้นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่หนักหน่วงของเขาเหมือนกันมากๆเลยนะ โอเคมาดูเพิ่มเติมกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงอีกนะ ขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อชาวธาตุลมเพิ่มเติมนะคะ ตอนที่เขาไม่มีคุณเนี่ยเขารู้สึกยังไงอีกคะ ตอนที่เขาไม่มีคุณนะคะ มีไพ่ The Moon ขึ้นมา ในเรื่องของความวิตกกังวลก็มานะจ๊ะ แล้วก็9เหรียญ พยายามที่จะมีความสุขค่ะ เรียกว่าพยายามที่จะใช้ชีวิตได้อย่างอิสระอยู่ได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องพึ่งพิงคุณ หรือว่าไม่ต้องไปนึกถึงใคร พยายามที่จะมีความสุขได้ด้วยตัวเอง โดยไปโฟกัสในเรื่องราวของการเงินการงานให้มีความมั่นคงมากขึ้น ทำให้รู้สึกว่าตัวเองค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ในเรื่องราวชีวิตในด้านอื่นๆ จะได้ไม่ต้องมาโฟกัสในเรื่องราวของความรักมาก หรือทำให้ตัวเองรู้สึกว่าความรักไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตมากนักนะคะ แล้วก็เรามีไพ่10ถ้วยขึ้นมาจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าเขาก็ยังนึกถึงคุณยังมีฟีลลิ่งความรู้สึกว่าคุณเป็นครอบครัวหรือมันมีความผูกพันกันอยู่นะคะ ตอนนี้หรือว่าเขาอาจจะมีการเบี่ยงเบนเนาะความสนใจไปให้ความสำคัญกับคนในครอบครัวเช่นพ่อแม่ญาติพี่น้องคนรอบข้างนะคะทำให้ตัวเองรู้สึกว่าได้เต็มอิ่มมากขึ้นเพราะว่ามันมีความวิตกกังวลเกิดขึ้นอยู่แล้วก่อนหน้านี้หรือว่าในช่วงระยะเวลานี้ที่ไม่มีคุณน่ะมันทำให้เขากังวลใจนะคะหลายๆคนก็รู้สึกว่าไม่กล้าที่จะตั้งความหวังหรือว่า มีความหวังอะไรใหม่ๆในช่วงนี้เนาะโอเคมาขอดูคำแนะนำจากไพ่ให้นะคะขอดูแนวโน้มหน่อยว่าจะเป็นยังไง จะมีการ take action หรือแนวโน้มยังไงบ้างคะมันขออนุญาตดูเพิ่มเติมนะคนที่ชาวธาตุลมนึกถึงอยู่นะคะ ตอนที่เขาไม่มีคุณเนี่ยหลังจากนี้จะมีการ take action อะไรไหม มีไพ่อีโก้ขึ้นมาแหละทุกคน 10 ไม้เท้าแล้วก็ 3 ไม้เท้านะคะ มีเกณฑ์นะที่จะได้มีการ connect เพื่อ มีการเชื่อมต่ออะไรบางอย่างซึ่งกันและกัน ซึ่งบางคนเรามองว่ามันมีในเรื่องของการวางเป้าหมายร่วมกัน การเป็น partner การเป็นหุ้นส่วน นอกจากในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์หลายๆคนก็อาจจะเป็นหุ้นส่วนในชีวิตจริงในธุรกิจต่างๆก็ได้นะคะ คืออาจจะมีการพูดคุยกันในเรื่องของ ทัศนคติในเรื่องของแนวทางดำเนินชีวิตหรือว่าทัศนวิสัยต่างๆ แล้วก็เรารู้สึกว่า แนวทาง หลายๆอย่างคุณยังไปด้วยกันได้อยู่นะคะ แต่ต้องบอกว่าช่วงเวลานี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ ค่อนข้างที่จะ อาจจะต้องหลายๆคนนะ ทั้งคุณและเขาเนี่ยมันมีความมั่นใจในตัวเองที่ค่อนข้างสูง หรือว่ารู้สึกว่า มันมีความยึดติดกับอะไรบางอย่าง มันไม่ได้เป็นอิสระขนาดนั้นเลยทำให้เรารู้สึกว่าแนวโน้มความสัมพันธ์เนี่ยมันต้องลดในส่วนตรงนี้ลง มันถึงจะไปได้ดีขึ้น ก็บอกเลยว่าจะมีใครเข้ามาพยายามอย่างหนัก โดยเฉพาะคนที่ คุณนึกถึงเนี่ยแหละ เขาก็จะรู้สึกว่ามันมีความเครียดเกิดขึ้นมากๆเลยในช่วงเวลานี้ อยากที่จะพยายามอะไรบางอย่าง ให้มันอยู่ในจุดที่โอเค เพราะตอนนี้เขารู้สึกว่าชีวิตเรื่องราว การใช้ชีวิตต่างๆของเขา ความสัมพันธ์ระหว่างคุณมันยังไม่อยู่ในจุดที่มันโอเค หรือว่าสมดุล ก็อาจจะมีการพยายามเพื่อที่จะกลับเข้ามา หรือว่าเพื่อที่จะแก้ไขอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นทำให้เขาลดความเครียดตรงนั้นลงนะคะ รู้สึกว่ามันหนักมากสำหรับเขาเหมือนกันเนาะ โอเค ขอดูคำแนะนำจากไพ่ให้หน่อยนะ มันขอใช้เป็นสำรับนี้นะคะ คำแนะนำให้กับชาวธาตุกุม ตุลเมถุนธาตุลมเนาะ ชาวราศีกุมตุลเมถุนนะคะ มาดูกัน คำแนะนำจากไพ่นะคะ ให้กับชาวธาตุลมนะ มาดูกันนะคะ ว้าว ได้ไพ่สี่ดาบจ้า โอ้สี่ดาบสี่ไม้เท้านะคะ The Fool ก็มาเหรียญก็มานะคะ ต้องบอกว่าหลายๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ย คุณอาจจะโฟกัสในเรื่องของการงานกับเงินแล้วก็ได้เนาะ ในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตค่ะ ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ มันมีพลังการ celebrate คุณอาจจะไปโฟกัสในเรื่องราวเหล่านั้นได้ แล้วก็ให้อิสระกับตัวเองมากยิ่งขึ้นนะ ถ้าใครที่ยังยึดติดหรือรู้สึกว่ามันกังวลใจกับเรื่องราวที่มันผ่านมาแล้วนะคะ อยากให้ความเป็นอิสระกับตัวเอง ทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ เดินทางไปในที่ที่อยากไป หรือว่าทำอะไรที่ตัวเองมีความสุขนะคะ มันจะเกิดพลังงานบวกๆได้ดียิ่งขึ้นกับสถานการณ์นี้นะ อย่าออกมาบอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องฟื้นฟูเยียวยาตัวเอง ถ้าใครรู้สึกว่าไม่พร้อมที่จะเดินต่อในช่วงเวลานี้ สามารถหยุดนิ่งหยุดพักกับเรื่องราวความสัมพันธ์ต่างๆได้ แล้วเรารู้สึกว่ามันจะมีสิ่งที่ดีๆตามมานะคะ ซึ่งเป็นความมั่นคงการเริ่มต้นในเรื่องราวของการเงินการงานที่มันตอบโจทย์คุณมากๆ หรือหลายๆคนก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอใครที่มันสามารถที่จะเราไปกันต่อแล้วเกิดความมั่นคงขึ้นได้เหมือนกันนะคะ โอเค มาดูลัคนาราศีของเขากันนะ ว่าจะเป็นคนที่คุณนึกถึงอยู่หรือเปล่าตรงกันไหมนะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ลัคนาพฤษภ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก ชาวราศีกุมภ์นะคะ ลัคนาราศีกุมภ์นะ ประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอให้ชาวธาตุลมนะทุกคนนะที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ขอให้ได้พบเจอกับเรื่องราวความรักดีๆนะ ในแบบที่คุณตั้งใจนะคะ ขอให้เจอความรักที่ใช่เร็ววันนะคะ ก็ขอบคุณมากๆ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย